อันนี้ครับเราจะมาแนะนำนะครับตัวเว็บแอปพลิเคชันนะครับทำเป็นเว็บแอปนะครับ ก็คือเรียกทำงานบนเบราว์เซอร์นะครับ เป็นระบบเรียกคิวนะครับ เราอาจจะเคยไปโรงพยาบาลไปคลินิก ไปสถานที่ราชการหรือว่าไปทำงานนะครับในสถานที่ต่างๆนะครับเขาก็จะมีระบบเรียกคิวเรียกบริการการใช้งานนะครับ ก็สามารถดัดแปลงไปใช้งานได้หลากหลายครับ อันนี้จะเป็นอีกหลาย ๆ เวอร์ชันนะครับ เราสามารถดัดแปลงคิวได้หลายเวอร์ชันนะครับ อยู่ที่ว่าลูกค้าจะต้องการแบบไหนนะครับ เรามาดูเวอร์ชันแรกก่อนนะที่ผมเคยทำใน YouTube ไปแล้วครับ นี่คือเวอร์ชันแรกครับ เราก็สามารถเรียกคิวได้ปกติเลยครับ มีช่องบริการ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ
เชิญคิวหมายเลข
หนึ่ง ที่ช่องบริการหนึ่งด้วยค่ะ
นี่ครับ ก็คืออาจจะมีแค่คิวแบบหน่วยเดียวเลย แล้วก็มีช่องบริการให้เรียกบริการนะครับ อันนี้ครับ
เชิญคิวหมายเลข
นี่คือเวอร์ชันแรก
สอง ที่ช่องบริการสองด้วยค่ะ
โอเคครับ เราก็มาดูคิวแบบหนึ่งครับ คิวแบบหนึ่งก็คือเราสามารถดัดแปลงคิวได้หลายแบบครับ เช่น อันนี้ดัดแปลงคิวมาเป็นแบบหลายช่องบริการครับ เช่น เรียกคิวตั้งแต่ เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยที่ช่องบริการ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เรียกคิวตั้งแต่ บี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยที่ช่องบริการ สี่ นะครับ หรือว่าจะดัดแปลงว่า A เรียก หนึ่ง สอง บี เรียก สาม ซี เรียก สี่ อันนี้แบบนี้ก็ได้ครับ อยู่ที่ว่าจะต้องการให้เขียนโปรแกรมเรียกคิวแบบไหนครับ อ่า อย่างเช่นอันนี้ครับ
เชิญคิวหมายเลข เอ
ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ที่ช่องบริการ หนึ่ง
เห็นไหมครับ สมมติว่าเรียกช่องสามต่อไปครับ เอ ศูนย์ สอง ที่ช่องสาม
เชิญคิวหมายเลข เอ
ศูนย์ ศูนย์ สอง ที่ช่องบริการ สาม
อ่า ประมาณนะครับ อ่า สมมติว่าเราเรียกซ้ำ
เชิญคิวหมายเลข เอ
ศูนย์ ศูนย์ สอง ที่ช่องบริการ สาม
ครับ ต่อมาครับ เรามาช่องบริการสี่บ้าง
เชิญคิวหมายเลข บี
ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ที่ช่องบริการ สี่
เชิญคิวหมายเลข บี
ศูนย์ ศูนย์ สอง ที่ช่องบริการ สี่
โอเค ประมาณนั้นนะครับ เรียกซ้ำได้
เชิญคิวหมายเลข บี
ศูนย์ ศูนย์ สอง ที่ช่องบริการ สี่
เห็นไหมครับ ก็ระบบก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครสนใจระบบเรียกคิวนะครับ แบบไหนยังไงเนี่ย ก็สามารถมาพูดคุยมาสอบถามกันได้ หรือจะให้เขียนโปรแกรมอะไรก็มาพูดคุยกันได้นะครับ แอดไลน์แอดด้านล่างได้เลยครับ